นาทีนี้ความฮอตต้องยกให้ท็อปทศพล daddy ตัวพ่อที่ทำสาวๆใจเหลวเป๋วไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็ดูดีไปหมด โดยเฉพาะเคมีเวลาอยู่กับสาวหมวยอย่างก้อยอรัชพรที่ทำเอากองเชียร์ลงเรือพายกันยิกๆเพราะดูเข้ากันเข้ากันสุดๆเพื่อนชงเข้มเรือแล่นไวเวอร์ความสัมพันธ์คู่นี้ไม่ได้มาเล่นๆเพราะแก๊งเพื่อนสนิทอย่างเฟยนัตตี้และดรีมขยันชงขยันแซวตลอดจนแฟนคลับเริ่มมองว่ามันเกินคำว่า เพื่อนร่วมงานไปไกลแล้วทั้งไลฟ์สไตล์ที่ตรงกันเข้ากับครอบครัวได้ดียิ่งทริปเดินป่าล่าสุดคือเคมีฟุ้งกระจายจนไทม์ไลน์แทบแตกช็อตเด็ดกลางงานโดนถามจี้ใจดำล่าสุดท็อปไปออกงานอีเวนต์แล้วเดิน entertain แฟนคลับฉ่ำๆทุกโต๊ะ บริการประทับใจจนโดนแซวว่า feel บาร์โฮสมากแม่แต่จุดพีคคือมีแฟนคลับใจกล้ายิงคำถามใส่แบบไม่อ้อมค้อมว่าทำไมหล่อจังมีแฟนหรือยังค่ะงานนี้ท็อปหันมาส่งยิ้มกระชากใจพร้อมตอบชัดๆคำเดียวว่ายังครับวงในลือหึงหรือจะเป็นของจริงถึงปากจะบอกว่ายังทำเอาสาวๆกรี๊ดสลบแต่ก็มีกระแสข่าวเมาส์จากวงในที่เดากันว่าเป็นกันหลุดออกมาว่าคู่ท็อปก้อยเนี่ยของจริงทำเอาชาวเน็ตงงตาแตกว่าสรุปคำว่ายังของท็อปคือโสดสนิทหรือโสดแบบมีคนคุยแล้วแต่ยังไม่เปิดตัวกันแน่เอาเป็นว่าขาจิ้นต้องตามลุ้นกันต่อยาวๆว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไปทางไหนระหว่างนี้ก็พายเรือรอก้อยท็อปออกมา confirm ด้วยตัวเองดีกว่าอย่าเพิ่งรีบกดดันนะจ๊ะ